วันนี้เราอยู่กันที่โรงงานศรีตรังค่ะ กับกิจกรรมตอบปั๊บรับปุ๊บกับศรีตรัง จะมาตามหาผู้โชคดีที่ทำยางมีพิกัดกับศรีตรังกันค่ะ เจอแล้วค่ะ เรามาทำกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ รบกวนถามนิดนึงค่ะ คุณพี่ทำยางมีพิกัดกับศรีตรังหรือเปล่าคะ
ทำค่ะ
เราเจอผู้โชคดีแล้วค่ะ อาจจะเรามีคำถาม 3 ข้อค่ะ ที่จะมาถามคำถามข้อที่ 1 ค่ะทำไมคุณพี่ถึงเลือกทำยางมีพิกัดกับกลุ่มบริษัทศรีตรังคะ
ศรีตรังเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือ แล้วก็มีระบบ ซื้อขายผ่านแอป
ค่ะ
การจ่ายเงินที่เป็นระบบระเบียบมากเลยค่ะ
ถ้าเกิดคุณพี่เจอคนที่ยังลังเลอยู่เนี่ยจะ อยากจะบอกอะไรกับเขาดีคะ
อย่าลังเลเลยค่ะ ได้ราคาดีด้วยนะคะ แล้วก็แหล่งรายได้ก็มีที่มาที่ไปที่ชัดเจนค่ะ
และข้อสุดท้ายค่ะ ขอ 3 คำค่ะ ให้กับการทำยางมีพิกัดกับศรีตรังค่ะ
มีแต่รวยค่ะ
ถ้าตอบปั๊บอย่างนี้ก็รับปุ๊บทันทีค่ะ เสื้อน้องศรีตรังเพื่อนชาวสวน แล้วเดี๋ยวเราไปตามหาผู้โชคดีกันต่อดีกว่าค่ะ
ศรีตรังเฟรน